สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับดาวและต้นเสน่ห์จันทร์นะคะเป็นต้นไม้ที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวในกระแสเลยตอนนะคะตอนนี้เรามาอัปเดตราคากันนิดนึงนะคะที่บ้านดาวปลูกเสน่ห์จันทร์ไว้ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นต้นแม่ค่ะ นะคะที่แต่ก่อนนี้กระถางนี้มีต้นแม่อยู่ประมาณสี่ต้นใหญ่ๆนะคะแต่ตอนนี้ดาวก็ตัดแล้วก็นำไปขยายนะคะดาวตัดข้อตาแล้วเราดาวก็เอาไปปักชำนี่ค่ะอย่างต้นนี้นะคะนี่ถ้าเขาแก่ๆ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถตัดตรงนี้นะคะที่มีรากของหนึ่งแล้วก็ไปชำต้นใหญ่ได้เลยแล้วก็ส่วนที่เหลือรากตรงนี้รากที่เป็นราก รากเทียมนะคะตรงนี้เราก็ตัดตรงข้อแล้วก็สามารถเอาไปปักชำได้หลายๆต้นเลยนะคะ อันนี้ก็มีต้นลูกขึ้นมาเยอะแยะค่ะต้นลูกก็สามารถแยกนะคะแยกหน่อแล้วก็เอาไป ปลูกต่อได้นะคะอย่างอันนี้นะคะที่ดาวเพิ่งตัดไปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ดาวเพิ่งตัดไปเขาก็จะมีข้อตาตาก็จะเกิดนะคะแตกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะเกิดใหม่ได้อีก ข้างๆนี้ลูกเขาก็มีลูกเล็กลูกน้อยเกิดขึ้นมาอีก นี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะ แต่ก่อนเขามีอยู่หลายต้นเลยดาวตัดเข้าไปปักชำ แล้วก็ตัดข้อตาไปปักชำด้วยนะคะ ค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนที่บ้านนะคะถ้าต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณนะคะราคาก็ถ้าเป็นกอใหญ่แบบนี้ก็ สองพัน อัพนะคะณตอนนี้ค่ะแล้วถ้าเราไปเช็คที่ตลาดนะคะที่อุดรธานีดาวไปตลาดดอกไม้มานะคะ ถ้าต้นอยู่ประมาณ เล็กๆแบบนี้นะคะไซส์เล็กๆนี่ค่ะขนาดสามใบนะคะอันนี้ดาวใช้กระถางหกนิ้วค่ะก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะคะ ต้นนี้ อันนี้คือ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะ ใบตอนเด็กๆเขาตอนเล็กๆเนี่ยใบจะแหลมๆแบบนี้นะคะไม่มนค่ะอันนี้ดาวตัดมาจากต้นแม่เมื่อกี้นี้เลยนะคะ ตอนเด็กๆใบเขาจะเป็นแบบ ออกแหลมๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ตัดมาจากต้นนี้เลยนะคะดาวปักชำดาวตัดข้อตาแล้วดาวนำไปปักชำในขุยมะพร้าวแล้วดาวก็ได้หลายต้นเลยนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนี่กำลัง ออกใบใหม่นะคะ นี่พอเขาโตขึ้นไอ้ความแหลมของเขาใบเขาก็จะเริ่มไม่แหลมมากก็จะเป็นมนๆนะคะนี่มาจากต้นเดียวกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆตอนเบบีเนี่ย ใบจะแหลมๆแต่พอโตขึ้นมานะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะนี่เบบีนี่จากต้นเดียวกันหมดนะคะ ใบจะแหลมๆออกแหลมๆนิดนึง แต่พอเขาโตนะคะ ใบเขาก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ ออกออกเป็นรูปหัวใจแต่ว่าไม่แหลมนะคะ จะเป็นมนๆปลายมนๆนิดนึง ไม่แหลมเหมือนกับตอนเด็กๆนะคะ เส้นใบชัดเจนนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก้านใบของเขาก็แข็งมากเลยนะคะ ตรงก้านใบ แข็งแรงมากค่ะ ชอบอยู่ในร่มนะคะ เป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้เมตตามหานิยมนะคะ คน นิยมปลูกเพื่อเป็นสิริมงคล เป็นต้นไม้มงคล แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่นำไปทำ วัตถุผสมพระเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องราง ของขลัง ทั้งหลายแหล่นะคะ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลบอนด้วยนะคะ ชอบน้ำชอบร่มค่ะ ไม่ชอบแดด ที่บ้านดาวปลูกไว้หลายต้นค่ะ เป็นกอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าปลูกปลูกมาหลายปีมากแล้วนะคะ พอแก่ก็ขยายพันธุ์เป็นต้นเล็กต้นน้อยนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย ค่ะ ตอนนี้ก็ คนก็หันมานะคะ นิยมปลูกกันเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็เปิดไปหน้าไหนก็จะเจอเสน่ห์จันทร์นะคะ แต่ว่าชนิดที่ดาวมีนี้ก็ราคาไม่แรงมากเท่ากับ เสน่ห์จันทร์ที่เป็นด่างๆเนาะประกายดาวเสน่ห์จันทร์ประกายดาวจะสวยมีความด่างนะคะ แต่ดาวไม่มีให้ชมค่ะ อันนี้ก็นะคะฝากเพื่อนๆนะคะ ราคาเสน่ห์จันทร์นะตอนนี้ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ